สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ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 สบายดีไหม สบายดีไหม สบายดีตัวจริงตัวใจ有爱有跟随。
大家好，欢迎你来到我的 vlog。今天我会带大家去曼谷最有名的花卉市场 Pak Khlong Talad，让我们一起去看看吧。
这里是泰国最大花卉市场，每天都有很多人来这里买花，价格也很便宜。
ร้าน Farm to Table ก่อน
Farm to Table
ใช่
สามร้อยห้าสิบเมตรนี่นะ
ใช่ใช่
อันนี้นะ โอเค อันนี้เปิด
ใช่ ร้านนี้ ร้านอย่างเงี้ยเปิดอยู่แล้ว คนคงมาเที่ยวเยอะ 这是我们的第一站的咖啡厅。我们点这个菜很多，我们先吃这个午饭一下。
在泰国的咖啡厅，除了咖啡、甜点和冰淇淋，大多数店里还会提供三四道简餐，方便顾客享用。
โอเคเนี่ยเดินเดินไปทางนี้ได้เลย
那我们的朋友更在找这个路怎么走，我怕这个我们啊迷路了。我到这个咖啡厅 Everyday Handcraft Coffee，这是泰文说กาแฟทำมือ用手做，一起去看看吧。
店内用真实植物装饰，环境凉爽舒适，让人远离外面的炎热。这里有专业的咖啡设备和优质咖啡豆，不喝咖啡也没有关系，这里还有好喝的泰式奶茶。
เข้าเลย เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อดอกไม้ก่อนแล้วเราค่อยออกมาถ่ายรูปเฮ้ย这个花店很可爱啊น่ารักถ่ายกับน้องให้ดิทำไมหนีหมดเลยอ่ะน่ารัก
เอาอันนี้เลือกให้น้องหน่อย เอาเอาสวยๆอะ แล้วก็จัดช่อให้หนูด้วย อันนี้สวยสุดแล้วอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้องเอาไปถ่ายรูปบนสะพานพุทธ
ร้อนหน่อยนะคะน้องอาจจะ
หนูต้องรอถึงกี่โมงอะคะ
เอ่อ ร่มๆหน่อยน่าจะ
หรอ
อันนี้แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็มาเลือกกระดาษใช่ไหมคะ
ค่ะหรือจริงๆถ้าเป็นลายฟ้าก็ได้แต่ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่นะยี่สิบบาท
อ๋อ หนูว่าอันไหนสวยอะพี่ว่า
แล้วแต่ชอบเลยค่ะอันนี้
จริงๆสีเหลืองก็น่ารักนะ
สองลาย
จริงๆหนูหนูชอบสีเหลืองอะ
ได้นะคะ
อันนี้ต้องเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
สีเหลือง
ขอให้ฟรีค่ะ
这我可以选这个张，这个一张这个免费。如果就是蓝色的话，就是加这个二十泰铢。อ๋อ แต่ว่าอันนั้นก็คือแบบไม่ collab แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาค่ะแบบแค่ช่วงนั้น
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ 这个太可爱啊。
Nu vill ni skriva in i
这是一家花店，已经挑选了可爱的花放在店里，也可以帮忙包花束。店里还有可爱的东西卖，还有好喝的饮料可以享用。店里的装修摆设和颜色都很可爱，非常适合拍照。
我们一起出发吧，走，走，朋友。这么热的曼谷，听懂吗？ฟังรู้เรื่องปะ ฟังรู้เรื่องปะ 听懂吗แปลว่า ฟังรู้เรื่องไหม
เลี้ยวซ้าย
โจเปียนแปลว่าเลี้ยวซ้าย มาเรียนภาษา ภาษาจีนวันละคำ วันละหลายคำเลยเดี๋ยวจะสอนให้ เนี่ยเนี่ยลบกล้องอย่าเลยนะ
除了花店和可爱的咖啡馆，曼谷的 Pak Khlong Talad 花卉市场还有一个新鲜市场，出售各种水果、干花，如大蒜、洋葱、姜和香兰叶。当地人也会来这里买东西。如果你想体验当地人的生活文化，这里是一个不错旅游选择。
ก่อน
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ เอาปะ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เดซี่ อันนี้เดซี่นี่ เอาปะพี่เตย เออ
ซื้อไปให้กี้ได้เลยเหรอ
no ใครบอกอีลิกแพรหอมจริงเนี่ยฉีดเลย ฟัดฟัดฟัดเลย
ฉีดเยอะแหละ
ไม่
มันก็เลยหอม
เขาทำน้ำหอมขายปะ
ไม่มันดี มันเป็นน้ำหอมคนไทยแล้วแบบ มันทำดีอ่ะ จนแบบมันหอมอ่ะ แล้วก็แบบมีชื่อเสียงเยอะมากต่างชาติอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าแบบมาซื้อแบรนด์เนี้ยเวลาแบบมาประเทศไทย 这个花店我也想买一个花。那个这边呢，价格不太贵啊，很多这个鲜花，好香啊，这么多花。这个我最喜欢的花，tulip。
ใช่ใช่อันเนี้ยเก้าห้ามีไม่ไม่เห็นมีเลยเก้าห้าเนี่ยเขาใช้เพราะนั้นเนี่ยของแท้
เออ ไม่รู้ว่ามึงแล้วกัน ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่จริงๆเราชอบดอกทิวลิปเราจะซื้อดอกทิวลิปแต่ว่าพี่เตยพี่เตย
แต่มันมันน่าจะช้ำง่าย
ใช่แต่มันน่ารักมาก
แต่มันน่ารัก
อยากซื้อมันน่ารักชอบดอกทิวลิปมันเป็นดอกที่แบบเมย์ชอบมากจนอยากจะไปเนเธอร์แลนด์อ่ะพี่เตยไปเนเธอร์แลนด์กับหนูไหม
ไป
ห่อห่อเพิ่มสามสิบบาทห่อควรห่อไหมควรห่อค่ะ
แนนแนนขอให้หน่อย
ขอถ่ายรูปให้หน่อย เป็นสองร้อยห้าสิบบาท
ขอบคุณ
这家花店有很多种花，价格不贵，你可以选择你想要的花，然后去付款。告诉店员你想要包装花去拍照，包装费是三十泰铢。
ขอบคุณค่ะ我可以拿到这个我的自己的花啦。
อันนี้เป็นชีสทาร์ต
เป็นชีส
อันนี้เป็นชีสทาร์ตลองทำ
เหรอ หอม
ใช่มันหอม
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเมื่อกี้หยิบมาจะถ่ายรูปแล้วจะหาหา
อ่ะไอคนหนึ่งก็จะถ่ายไว้น้ำหอมยี่ห้ออะไร <laughs> สนุกอะกิจกรรมแบบร้อยแปด
เดี๋ยวนะ
เขาว่าสายเนี้ยมันไม่น่าเหมาะกับเราจริง
ใช่เพราะเราหิว
เพราะเราหิวแล้วพอเราเห็นอาหารอะตาเราก็จะลุกวาว
อร่อยอร่อย
น้ำมันหอมมาก
อืมเหรอ
อืมดิมันเป็นกุหลาบกินดิกินกินแต่โควต้าการกินกาแฟเองมันเกินนะสองแก้วแล้วนะวันเนี้ยมันได้เหรอ
ได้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 สองแก้วได้อยู่
อืม กินกาแฟสองแก้วได้เหรอวะ
ได้พี่
ของพี่เตยก็น่าจะหอมแต่มันเป็นมันเป็นกุหลาบเราไม่รู้ว่าเราจะแบบ
เออหอมอยู่
ที่แตกหรือเปล่า
ดี
ที่แตกไหมอันนี้ก็น่าจะกุหลาบเหมือนกันแต่ว่าของพี่เตยเป็นลาเวนเดอร์ของน้องเป็น rose mint อันไหนเลิศกว่า
อันนี้เลิศกว่าชิมดิ
กูขอหลอดเพราะอันนี้เดี๋ยวกาแฟมัน
หลอดก็ได้ ไม่เป็นไร
ปีกไปเปื้อนไงพี่
มันนิดเดียวมันไม่
เออ
เฮ้ยอร่อยชอบของพี่
แนบ
อืม
เตยมากกว่า
แต่ไม่ชอบของไม่ชอบของชาใช่ไหม
อันนี้มันจะออกกลิ่นหวานมากกว่า
อันนี้มัน
มากมากกว่า
อืม
กลิ่น rose สูงไป
เออแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่า rose หรือเปล่าแต่ของเมย์รู้สึก rose ใช่ไหม
อันนี้ก็ rose แต่ว่าเบา
มันมันถูกกลบด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์เปล่า
现在是我们带着买来的可爱花去拍今天两点สะพานพุทธ的时候了。我们会跟着谷歌地图走，路不太远。
หนึ่งสองสาม
我们现在到了สะพานพุทธ的上桥口，这里的路边有围栏，我们可以站在围栏旁边拍照，能看到曼谷街上的风景，有公交车、三轮车、摩托车，还有曼谷人真实的生活。
现在就是快五点了，那个我过马路一下。
ๆวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์
ไม่แต่ว่าเราก็จะแก่ไปตามกาลเวลานะ
ไป
ถ้าเกิดวันๆเรามัวแต่แบบไปทำงาน
อ้าวเขาจ้างเราไปทำงานเงินเอาไหมเขาก็ใช้คุ้มอ่ะ
ระวังรถระวังรถ
อ้าวแล้วชีวิต part อื่นเราจะไม่มีทำอย่างอื่นบ้างเหรอถูกปะ那个我们一起说，哇塞，已经到了สะพานพุทธ
ถึงว่าเก็บผม
สะพานพุทธ是泰国最老的一座跨过เจ้าพระยา河的公路桥，连接了曼谷的两边。因为我们的首都曼谷有一条เจ้าพระยา河从中间穿过，所以这座桥对曼谷人来说很重要。傍晚的时候，柔和的阳光照在绿色的สะพานพุทธ上，这种绿色也是曼谷的代表色，整个画面非常美丽。
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายแค่ฝันกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานิยมพลีให้เลย โอ้ แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันหรือไร โอ้ช่างงามเกินจริง ไม่มีที่ติงเหนือยิ่งจากสิ่งที่พบเจอมา ชื่อที่ใช้จำได้ขึ้นใจคือวรัญญาวอนเทพเทวดา พาน้องนวลนางนั้นมาใกล้ผม
今天我的 vlog 就到这里啦，希望大家喜欢 Pak Khlong Talad 和สะพานพุทธ的美景。如果你也来曼谷，一定不要错过这里哦！记得点赞、评论和关注我们，下次再见，宝玉，拜拜。
直走东摆，左转就说了赛。Sorry，口头没关系，慢点来。开心的在，不行就说没带。想装泰语，我们一起说起来。